ฝา Fanta มีค่าหนึ่งบาทตอนเที่ยวกระจาย เห็นแก๊ง Fanta ซ่าสนุกเขาตื่นเต้นกับการสะสมฝา Fanta กันขนาดเนี้ยเพื่อนๆก็อย่ารอช้ารีบสะสมให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ เพราะแชมป์ที่สะสมฝา Fanta สิบ อันดับแรกจะได้กอดคอเพื่อนซี้บินตะลุยเกาหลีกับ Channel V เที่ยวกระจายย่านดังทุกที่ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังเคียงบกสวนน้ำซานหอคอยโซลพร้อมตามรอยสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ดังอย่างบ้านสี่ฤดู ร้าน Coffee Prince เกาะนามิอันแสนโรแมนติก หรือคลองชองเกซองที่นัดเดทสุดฮิตของวัยรุ่นเกาหลี พร้อมตะลุยชิมตะลุยช็อปในแหล่งช็อปชื่อดังย่านตลาดเมียงดง ทองแดมุนและอินซาดง ที่สำคัญยังได้มีสิทธิ์ไปกรี๊ดสนั่นมันกับคอนเสิร์ตสุดยอดบอยแบนด์อันดับหนึ่งแห่งเกาหลีฟรี งานนี้เพื่อนๆต้องจ่ายเฉพาะค่าภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์และค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่นอกเหนือจากระบุในแพ็กเกจทัวร์เท่านั้นจ้า เรียกว่าได้สนุกซ่ากันแบบ exclusive สุดๆกันเลยทีเดียว ต้องรีบสะสมกันหน่อยนะจ๊ะ เพราะจะตัดสินการแข่งขันสะสมฝา Fanta วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ที่ลานสยามดิสคัฟเวอรี่ให้เพื่อนๆขนฝาไปลงทะเบียนกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า เพราะเขาจะเริ่มนับกันตอน เก้าโมง เตรียมขนเพื่อนๆไปช่วยกันเชียร์กันเยอะๆเลยนะจ๊ะ เพราะงานนี้มีกิจกรรมสนุกๆซ่าๆมันๆพร้อมของรางวัลมาสร้างสีสันให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเพียบตลอดทั้งวันจ้า